การทำงานของเครื่องนะคะ เสียบปลั๊กเครื่องเสร็จนะคะ มาที่ปุ่มสวิตช์นะคะ สวิตช์ปุ่มทั้งหมดมี สาม ปุ่มนะคะ ตัวนี้เป็น Emergency หรือปุ่ม Safety นะคะ ตัวนี้จะตัดไฟทั้งระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสัญญาณนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เดินหน้าหยุดแล้วก็ถอยหลังนะคะ อันดับแรกเสียบปลั๊กเสร็จเราจะใช้งานนะคะ ให้หมุนปุ่ม Emergency ตามลูกศรจนมันเด้งออกนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะคั้นอ้อยให้กดเดินหน้านะคะ สัญญาณตัวนี้ไฟก็จะขึ้นนะคะ ตัวนี้นี่นะคะเดินหน้านะคะ ถ้าอ้อยติดหรือว่าเราจำเป็นต้องถอยอ้อยนะคะ ให้หยุดก่อนนะคะ จนลูกกลิ้งหยุดสนิทนะคะ แล้วค่อยถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ถอยหลังนะคะ เอานะคะ หยุดนะคะ เดินหน้าค่ะ ถ้าเราไม่ปลดล็อกปุ่ม Emergency นะคะ สวิตช์จะไม่ทำงานนะคะ ไฟก็จะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนการใช้งานทุกครั้ง หรือหยุดการใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้กดปุ่ม Emergency ทิ้งไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อ Safety แล้วก็ความปลอดภัยสวิตช์นะคะ ตัวนี้บางทีมือไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ หลังจากการใช้งานทุกครั้งให้กดปุ่ม Emergency ทิ้งไว้ทุกครั้งนะคะ